สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะวันที่ เก้า แล้วนะคะ วันวันสุดท้ายสำหรับการท่องเที่ยวที่ไต้หวันแล้วอะค่ะ วันนี้นะคะในทริปเราเราจะไปที่ tamsui นะคะ คือเป็นที่หมู่บ้านเลียบแม่น้ำอะค่ะแล้วนั่งรถไฟออกไปที่สถานี tamsui นะคะ สุดสายเลยค่ะสายสีแดง วันนี้เป็นไงบ้างคะเจ๊
อ่าวันนี้อากาศดีค่ะ
อากาศดีมากเลยเนาะ
ปลอด อากาศชื่นใจแบบว่า ไปเที่ยวแบบว่า เออริมแม่น้ำ
เดี๋ยวให้ดูข้างนอกอากาศข้างนอกนี่ บรรยากาศตอนนั่งรถไฟนะคะตอนนี้ ข้างนอกดูเหมือนที่ญี่ปุ่นมากเลยอะค่ะ
ครับสุด
Taipei taiwan นะคะ ไม่ใช่โตเกียวญี่ปุ่น ข้างนอกแดดออกแล้วค่ะอากาศวันนี้น่าจะประมาณ ยี่สิบ กว่าองศานะคะ เกือบ ยี่สิบสาม เจอกันที่หน้านะ ไปฉันกัน เออเดี๋ยวรองเท้ามาอุดหนุนด้วยค่ะ รองเท้าแบล รองเท้าแบลชอบมากเลยราคาถูกพันสองลดเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์จากห้าพันกว่าบาท รีบใส่ทันทีเลยค่ะ แต่แรกเห็นก็ชอบมาก ให้ดูข้างนอกอีกทีหนึ่ง นั่งรถไฟออกนอกเมืองนะคะ เป็นการวิ่งอยู่ข้างบน เราไม่วิ่งดำดินแล้วเนาะ นี่ไต้หวันมีภูเขาด้วยใกล้ๆเลย แบ๊วว่า <coughs> อันนี้นะคะเป็นทางเดียวกับเอ่อที่เราไป น้ำพุร้อนเมื่อวานนี้ค่ะ จริงๆแล้วก็ถ้าเกิดไปใครไปน้ำพุร้อนแล้วก็แวะเที่ยวที่ tamsui ได้เลยนะคะ เพราะว่าไปทางเดียวกันค่ะ โอเคนะคะ ถึง tamsui แล้วจะถ่ายให้ดูอีกทีนึงเนาะ เจอกันคลิปหน้านะคะ เจอกันคลิปหน้าที่ tamsui ค่ะ
ปารีส